พวกพี่ๆที่เมตตา อยู่สองสามคนนะคะโอนโอนมาเป็นค่าแพมเพิร์ส
ค่าแพมเพิร์ส ทำไมเขาเข้าห้องน้ำอะไรเองไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ค่ะแล้วตอนนี้สภาวะแม่คือแม่จะอื้อแม่ก็ไม่กล้าอื้อค่ะกลัวไม่มีตังค์ซื้อแพมเพิร์ส
ชีวิต คืออันนี้อันนี้พูดตรงนะ ตั้งแต่ช่วยเคสมาเนี่ยไอ้พวกแบบ เมียน้อย พวกชู้พวกอะไรพวกนี้นะก็ บัดซบสุดแล้วเคสเนี้ย ชีวิตโคตรรันทดแล้วกูก็เพิ่งเคยได้ยินเนี่ยกั้นไม่ให้เสียค่าแพมเพิร์สเนี่ย เอ้ยแล้วบ้านหลังนี้เราอยู่ยังไงน่ะเราเช่าเหรอ
เช่าค่ะ
แล้วเราทำอาชีพอะไรตอนนี้
ขายขนมค่ะโตเกียวขายหม่าล่าขายในโรงงานค่ะ
เหรอ
ปกติตื่นเช้ามาแม่ก็จะตื่นมาเตรียมน้ำจิ้มเตรียมอะไรช่วยกันแล้วก็ไปขาย
น่ะแล้วเรารู้ไหมตอนนี้ว่าเออพ่อเราเนี่ยเขาอยู่กับเมียน้อยเมียน้อยเขามีความเป็นอยู่ยังไงบ้าง
คือตอนเช้าอะค่ะพ่อจะต้องตื่นแล้วก็ไปบ้านเมียน้อยคนที่หนึ่งไปอยู่นั่งกินเหล้าที่นั่น
ฮะ
อยู่กินที่นั่น
ตอนเช้า
ค่ะ
ตื่นไปนั่งกินเหล้าบ้านเมียน้อยคนที่หนึ่งกินแต่เช้าเลยเหรอ
ใช่ค่ะ โอ้โหก็เขาไม่ได้มีทุกข์อะค่ะ
อ๋อกินเหล้าแต่เช้าเลย
ใช่ค่ะที่เช้าหัวลาน้ำแล้วก็กลับมาเมียคน
อันนี้เป็นทหารใช่ไหม
เป็นทหารค่ะ ก็เมียน้อยคนที่สองก็จะไปแบกกลับมาค่ะ
พ่อกับแม่เราเนี่ยจดทะเบียนสมรสอยู่กินกันมาเนี่ยนานไหมก่อนที่เขาจะไปมีเมียน้อย
ปีสองหกค่ะ
ตั้งแต่ปีสองหก
ค่ะ พ่อมีพฤติกรรมผู้หญิงอย่างนี้มาตลอดค่ะ
Amarin ทีวี